แบ่งปันพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับเหรียญดีราคาเบานะครับผมมีเหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับของหลวงปู่ดุลนะครับวัดบูรพารามนะครับอาองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่หลังขุนแผนนะครับรุ่นนี้จะมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กก็จะเป็นหลังนางพญาแจกหญิงนะครับถ้าขุนแผนแจกชายนะครับรุ่นนี้นะท่านไพศาลอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยจัดสร้างถวายหลวงปู่ดุลนะครับแล้วปลุกเสกหลายวาระนะนะครับวาระแรกก็ปลุกเสกที่วัดไตรรัตนารามจังหวัดสุรินทร์นะครับโดยหลวงปู่ดุลเป็นประธานพิธีปลุกเสกนะครับส่วนวาระที่สองปลุกเสกใหญ่เลยนะครับที่วัดสุทัศน์ ก็รวมครูบาอาจารย์เก่งๆในยุคเลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ถินวัดป่าเลไลหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหลวงพ่ออุตตมะ หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีหลวงพ่อทองอยู่แบบนี้นะนะครับหลวงพ่อชื้นวัดยาณเสนหลวงพ่อพริ้งวัดโบสถ์หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมแบบนี้เป็นต้นนะนะครับเป็นเหรียญดีพิธีดีนะครับองค์นี้เนื้อทองแดงนะครับเดิมๆนะครับเผื่อใครอยากได้ไว้บูชานะนะครับจะเป็นเหรียญกลมมีหูในตัวนะครับด้านหน้าเป็นพิมพ์พระนเรศวรนะครับสมเด็จพระนเรศวรนะครับครึ่งพระองค์แบบนี้นะ นะครับนี่อ่าเผื่อใครอยากได้ไว้บูชานะครับ หลังขุนแผนแจกชายนะครับองค์นี้เปิดไว้สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับอ่าสองร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งนะครับนี่สายหลวงปู่ดุลไม่ควรพลาดนะครับ อ่านี่ปลุกเสกโดยเกจิดังมากมายเลยนะรุ่นนี้นะครับ นี่ เห็นไหมเดิมๆเลยนะคมชัดนะครับใบหน้าแบบนี้นะจมูกแตะนิดนึงนะครับส่วนด้านหลังเป็นหลังขุนแผนนะครับล้อมด้วยอักขระนะครับปีสองสี่ นะครับหลังขุนแผนแบบนี้นะนะครับ นี่เดือนที่แล้วนี่แบ่งเป็นหลังนางพญานะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทรวมส่งองค์ตามในคลิปเลยนะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับเหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราช